อรุณสวัสดิ์จ้า วันนี้จะมาสอนวิธีการสวดปลุกขุนแผนก่อนออกไปข้างนอกนะ มันจะมีอยู่3มนต์หลักที่เราใช้เป็นประจำ แต่จะมีอยู่2มนต์ที่ห้ามสวดในบ้านที่มีผู้หญิงในสายเลือดเดียวกัน เพราะบทค่อนข้างจะแรง มันจะทำให้เขาหลงเสน่ห์เราอะไรเงี้ย ครูเขาก็เลยห้ามกัน แต่ว่าสำหรับบทที่เราใช้จะเป็นบทขุนแผนชมตลาด ซึ่งใช้สำหรับการเดินทาง เรียกคนรักกลับมา บางทีเจอหน้าเขาแล้วเขาง้องแงงอะไรเงี้ย ก็ คาถาจะมีตามนี้นะจ๊ะ โอมสีสีสาสาวเห็นหน้ากูให้ร้อนเล่าเล้งเจรจาพาทีฟันกูฟ้านากูคูอินกายกูพาทิบัวจันวันเพ็ญดูจะเข้าดิพาบักอยู่น้ำหมักอยู่ในหอสาวเห็นหน้ากูก็หัวรอกำกับวายสีสีจุยชาอมสวะหะอมสวะโฮมติด เวลาสวดให้มันคึกคักนะ อย่าไปหงออย่าไปกลัว ถ้าแบบอมสีสีสาวอะไรอย่างเงี้ยรอแม่งไปเถอะ ไม่มีใครมาหรอก สำหรับที่อื่น ใครที่มีขุนแผนแล้วมาจากที่อื่นไม่ได้มาจากเรา และไม่แน่ใจว่าของ ปลุกหรือยัง แล้วก็เป็นของดีหรือเปล่า ถ้ามาทางเราเราจะบัตรพีให้ แล้วก็สวดปลุกให้ จะมีการสวดขอขมาครูก่อนด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ คาถาจะส่งให้ หลังจากที่โอนมาปลุกเสร็จแล้ว เพื่อจะได้ใช้ให้มันถูกๆกันนะจ๊ะ โอเค ขอบคุณทุกท่านจ้า เฮงๆรวยๆ ใครใช้ไปขอให้สมหวังมีสาวคนรักคนหลงแฟนรักแฟนหลงนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ